หลังจากที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ ผบ.ตร.สั่งการให้ระดมหน่วยงานกวาดล้างความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนยาเสพติดและตรวจค้นกลุ่มเสี่ยงแบบครบวงจรหลังเกิดเหตุสลดที่หนองบัวลำพูเจ้าที่ออกสืบสวนหาข่าวเร่งดำเนินการจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอาวุธปืนในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวรายแรกเจ้าที่สามารถจับกุมนายมิ่งชายแซ่จังอายุ 47 ปีซึ่งมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้ของกลางเป็นอุปกรณ์เสพยาไอซ์อุปกรณ์เสพยาบ้าอาวุธปืนลูกซองสั้น1กระบอกกระสุนปืนลูกซองขนาดเบอร์ 12 จำนวน 9 นัดกระสุนปืนขนาด.38 จำนวน 48 นัดกระสุนปืนขนาด.22 จำนวน 12 นัดตั้งข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายขับขี่ยานพาหนะขณะมีสารเสพติดอยู่ในร่างกายมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนส่วนรายที่ 2 เจ้าหน้าที่ตรวจค้นที่บ้านเลขที่ 8/12 ตำบลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาจับกุมนายภาคภูมิหมื่นละไม้อายุ 37 ปีพร้อมของกลางวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภท 4 คนหน้า 4 แผ่นจำนวน 439 เม็ดรับสารภาพว่าช่วงแรกยาชนิดนี้แพทย์เป็นผู้จ่ายให้ตนเองจากนั้นตนเองก็สั่งซื้อจากกรุงเทพมหานครครั้งละ 500 เม็ดและนำมาขายให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ราคาเม็ดละ 20 บาทเจ้าที่จึงนำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.เบตงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป